บงกับบัว แปลว่าดี เวลาที่เราเอาไปใช้ก็คือ ต้องขึ้นอยู่กับคำนามที่เรากล่าวถึง ถ้าสมมุติว่าคำนามนั้นเป็นคำนามเพศชาย เราก็ต้องใช้ bom ถ้าคำนามนั้นเป็นคำนามเพศหญิง เราใช้ boa มาดูที่ตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่าง Bom dia Bom dia คำทักทายกันในตอนเช้า ขอให้เป็นวันดีๆ หรือขอให้มีวันดีๆ อะไรประมาณนี้นะคะ O lápis está bom ดินสอนี้ดี O lápis está bom การใช้ boa Boa noite Boa noite คำทักทายกันในตอนค่ำ ขอให้มีช่วงค่ำที่ดี หรือราตรีสวัสดิ์ Tu és boa pessoa คุณเป็นคนดี Tu és boa pessoa ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ